ป้อมขยับหน่อยป้อม เขาต้องซูมก่อนเดี๋ยวจะคอแล้วมึง
เออ เข้ามาได้ค่ะ
อ่ะ เริ่มจากการที่อะไรตัดสินใจที่เราอยากเป็นนัก
ค่ะ
ผันตัวมาเป็นนักแสดง
แสดง
ก็มีโอกาสค่ะ มีความฝันด้วยค่ะ เคยมีความฝันตอนเด็กแต่ว่า ดันไปอยู่ในจอโทรศัพท์ แต่ว่าวันนี้ พอได้มีโอกาสก็เลยได้มาอยู่บนจอทีวีนะคะ
มันปรับตัวยากไหมครับเพราะว่าเราเป็นยูทูบเบอร์แล้วพอมาเล่นละครมันต้องเป็นแบบมีหลายๆซีนที่เป็นแบบเอา character ของตัวละครออกมาอะไรเงี้ย
อืม ปรับตัวยากไหมก็คือต้องปรับตัวค่ะ เพราะว่าการทำงานก่อนหน้านี้เราทำออนไลน์ แล้วก็เราเป็นคนเหมือนทำงานเป็นคนคุมงานถ่ายงานเองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่า ปรับมาจากตอนนั้นเอ้ยจากตรงนั้นก็คือเรามาทำงานกับพี่ๆอะค่ะ แล้วก็พี่ๆด้วย <laughs> มีพี่ๆนักข่าวมีพี่ๆอะไรที่เราจะต้องมาอัปเดตอยู่ตลอดค่ะอืม
ยากไหมครับสำหรับการมาเป็นนักแสดงวันนี้บวงสรวงแล้วได้เจอพี่ๆด้วยอะไรอย่างงี้ด้วย
ยากไหมคะ ตอนนี้คือยังไม่ยากเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดกล้องแล้วก็เข้าไปถ่าย แต่ว่าคิดว่าน่าจะสนุกนะคะแบบ
สรุปเราคือเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงของ
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะเซ็นสัญญากับช่อง
ที่นี่เลยใช่ไหมครับ
อะไรที่มันทำให้เราสนใจที่รู้สึกเขาติดต่อมายังไง
3ค่ะ 3 ปี ก็ ไปกินข้าว <laughs> ไปกินข้าวแล้วไปทำผม หนูต้องเล่าถึงขนาดนั้นเลยปะ
อันนี้คือยังไงใครเป็นคนท้าบทามหรือว่า
คือ
เจอพี่เอสุภาชัยเกี่ยวด้วยไหมกับ
พี่เอสุภาชัยคือเข้ามาดูมาคุยอะค่ะ
อืม
มาคุยให้แต่ว่าน่าจะมาจากที่หนูไปกิน อาหารร้าน Nice to meet you แล้วก็คือเจอพี่เกดค่ะ แล้วก็เหมือนกิจเพื่อนใช่ไหมคะ แล้วเขาก็บอกว่าเออช่วงนี้เกดอะไม่ค่อยทำ YouTube ก็เลยเอออยากจะลองเข้ามาในวงการแล้วแบบมาเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเหมือนพี่เขาก็เลยแบบ เห็นว่าเราทำ YouTube ทำออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คงแบบว่าอยากให้โอกาสให้เราแบบมาเล่นละคร
เออ
อ่ะไม่งั้นถ้าพูดถึงใน part ของการแสดงเรา
ค่ะ
ต้องไปฝึกซ้อมแค่ไหนหรือเรามี skill แค่ไหนกับการเป็นนักแสดง
ฝึกซ้อมที่ไหน คือมีเรียนการแสดงไปด้วยแล้วค่ะ กับ คอร์สของครูง้อค่ะ
อืม
ใช่
อันนี้คือเรียนมาก่อนหน้านี้ที่เราเล่นหนังปะครับหรือว่าเพิ่งมาเออ
หรือว่าพอเซ็นสัญญาเราก็เรียน
เพิ่งจะมาเรียนแต่ว่าเรียนจบไปแล้วค่ะ 12 ครั้ง
อ๋อ อืม
อ่ะเป็นยังไงบ้าง
ครั้งละ3ชั่วโมงอัดแน่นค่ะ <laughs> ก็รู้สึกว่าได้อะไรจากที่เรียนก็คือเหมือนมันมีความคมแล้วก็ความเข้าใจตัวละครว่า
เออเออ
อย่างเช่นทำไมคนนี้คิดแบบนี้ คือทุกคนก็คิดว่าตัวละครตัวเราเป็นคนที่ดี แต่ว่าทำไมมันดูขัดแย้งกัน ก็อาจจะแบบคนนี้อาจจะดีสุดโต่งไปทางนี้ คนนี้อาจจะแบบคิดอีกทางหนึ่งเราก็ ค่ะ
มองกลางลูก
มองกลางนะคะ
ยังไม่ชิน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 
มองไหนกล้องไหนอะมีกล้องเยอะมากเลย
มองกลางเลยลูกเออ อ่ะแล้วต่อครับ
ค่ะ ค่ะพี่ก็
อืม
อืม ก็ได้หลายอย่างค่ะจากที่เรียนการแสดงค่ะ
อืม
จริงๆสำหรับเกด
ต้องได้อยู่แล้ว
คิดว่ามันยากไหมกับการที่พอยูทูบเบอร์มันเป็นตัวเองแต่พอเล่นละครมันต้องเป็นตัวคนอื่นมันจะต้องแบ่ง
ใช่ใช่
part ยังไงกับชีวิต
มีความ ตอนเนี้ยหนูอ่ะจะต้องเป็นผักบุ้งใช่ไหมคะแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าผักบุ้งเนี่ยเขาต้องทำอะไรยังไง เหมือนกันนะคะแต่ว่าคิดว่า
อันนี้ต้องพูดกับชีวิต
ถ้าเรากล้องมา5 4 3 2 action เราอาจจะสวมวิญญาณผักบุ้งก็ได้นะคะ
เออ กดดันไหมครับเพราะว่าเรื่องแรกก็ประเดิมเป็นนางเอกเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมคิดว่าถ้าพักผ่อนเยอะๆแล้วก็อ่านบททำการบ้านน่าจะไม่กดดันค่ะ
อ๋อแต่ก็คือตอนนี้ยังไม่กดดันใช่ไหม
ยังค่ะยังแต่มีความตื่นเต้นนิดนึง
จริงๆมันเตรียมใจไหมด้วยความที่เรามีพื้นฐานจากคนชื่นชอบเราความเป็นยูทูบเบอร์แต่พอเรามาเล่นละครมันเขาเรียกมันคนละ target กันนะ
อืม ก็ มีความ คนละ target กันก็ แต่ว่าเขาแบบเหมือนเขารอดูเรา เพราะว่ามีคอมเมนต์มี feedback มาว่าเออไม่ได้ดูละครมานานมากเป็นแบบว่าหลายปีแล้วอะไรเงี้ยจะกลับมาดูละครอยากจะมาดูเก๋ไก๋เล่นละครใช่อีก
ในอีกลุคหนึ่ง
look หนึ่งก็เปลี่ยนไปเลยจากเก๋ไก๋ยูทูบเบอร์
เออ
กดดันไหมพอเขาจะตั้งความหวังเขาอยากดูเรา
เออ เขาตั้งความหวังไว้สูง
นิดนึงนิด ก็มีความหวังแต่ว่ามีก็ดีแล้วค่ะก็ดีกว่าหมดหวังอะ
แต่หนูคิดว่าหนูยังติด character ของ YouTube มาใช้ในการแสดงไหมครับเพราะว่าเห็นมันมีการแบบอารมณ์อะไรหรือว่ามันเป็นเพราะบทจากเรื่องนี้
อืมใช่ใช่ ความที่ผักบุ้งเขาเป็นคนแบบ alert alert อย่างเงี้ยคือเขาเป็นคนมองโลกบวกแล้วก็เป็นคนเหมือนคิดแล้วก็ทำแล้วก็พูดแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีความคล้ายๆนิสัยลุยๆแล้วก็ทำงานเก่งเหมือนกันเลยค่ะ
อันนี้คือเป็นตัวเองเลยหรือว่า
เป็นตัวผักบุ้งแล้วก็ตัวหนูก็เก่งด้วยนะคะ
โชคดีที่ก็
<laughs> ทำงานเก่งทำทุกอย่าง
คือว่าโชคดีบทบาทมันไม่ได้ไกลตัวเรามาก
ใช่ใช่ใช่บทบาทเรื่องแรกยังไม่ไกลตัวมากค่ะ
อืม
จริงๆเตรียมใจกับน้อมรับคำกระแสวิจารณ์ยังไงบ้าง
อ๋อก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดอะแต่ว่ากระแสวิจารณ์ยังไงก็ได้ค่ะก็แบบเขาดูเขาวิจารณ์ได้วิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ย
มีเห็นคอมเมนต์บ้างไหมครับว่าหลายๆคนอ่ะฮือฮาแหละว่าเราจากยูทูบเบอร์มาเป็นนักแสดงเป็นนางเอกเต็มตัวใหม่แกะกล่องเลยอะไรเงี้ยคนก็จะมีแบบเสียงแตกอะไรเงี้ย
อืม เสียงค่ะ
อืมได้ อืม
มีค่ะมีก็เขาก็ส่งกำลังใจให้เยอะมากเลยนะคะแบบว่าจากที่เราทำ YouTube อะแล้วคือ <laughs> เราไม่ค่อยลงคลิปอะแล้วเขาบอกว่าเออถ้ามีคนที่เห็นว่าเรามีเหมือนแบบ
มีของ
มี
มีของในตัวเอง
ของอะไรเขาบอกพี่เขาบอกอย่างนี้น้องๆเขาบอกอย่างนี้เขาก็เลย หนูคิดว่าเขาน่าจะไม่กดดันเขาน่าจะส่งกำลังใจเชียร์ให้เรามากมากมากกว่า
กำลังใจ ค่ะ
แล้วณตอนนี้ชินหรือยังกับคำว่านางเอกช่องสาม
ค่ะก็พูดบ่อยๆก็เขินอยู่นะคะ
อืม
แต่ว่าจะพยายามรับความชมจากทุกคนแล้วก็คำเชียร์ค่ะ
คือหลังจากนี้ก็คือ YouTube เราอาจจะคือน้อยลงไปเลยเพราะว่ามาโฟกัสที่ละครเป็นหลัก
มีค่ะยังทำอยู่ค่ะ
แต่ว่าจะน้อยลงกว่าเดิมป่ะครับคืออัปเดต
ก็แบ่งเวลาใช่ใช่อาจจะน้อยลงคือไม่รู้จะน้อยลงไปมากกว่านี้แล้วหรือเปล่า <laughs> ช่วงนี้ก็น้อยมากก็
เพราะว่าเรา
<laughs> แทบจะไม่ทำเลย
เออ
ค่ะก็แบ่งเวลามาค่ะแบ่งมาแล้วก็มา เรียนมาทำอะไรอย่างเงี้ย
พี่ขอถามถึงสาเหตุหลักๆที่ทำไมถึงตัดสินใจในการเซ็นสัญญากับช่องเนี้ยเพราะว่ามันเป็นความฝันเราจริงๆเลยใช่ไหม
หรือว่ามันเป็น
ยังไม่เคยทำค่ะรู้สึกว่าอ่ะถ้ายังไม่เคยทำงั้นลองก็ได้ค่ะ
อืม
อืม
เป็น YouTube ยังทำได้ค่ะสนุกสนานเดี๋ยวรอแบบว่า นักแสดงหน้าใหม่ๆในช่อง YouTube <laughs> ใช่
อืมครับแล้วมีที่ปรึกษาที่ดีไหมครับเขาให้กำลังใจยังไงบ้าง
ค่ะ ปรึกษาที่ดีมีค่ะปรึกษาตัวเองด้วย
มีปรึกษา อ๋อแล้วมีปรึกษาคนข้างคนสนิทไหมครับ
คุยคุยเอ้ยว่าไงดี สนิทหลายคนอยู่นะสนิท
อ่ะ
ให้พี่เอ่ยชื่อเลย
แค่ไหน
อันแน็กเขาช่วยอะไรเราบ้าง
ไหม
แน็กเขาช่วยติวยังไงบ้างเพราะเขาก็เป็นนักแสดงชั้นนำ
<laughs> เออนักแสดงมาก่อน
เขา อ๋อก็ภาพรวมค่ะพี่ภาพรวม enjoy เป็นคนตลกตลก
เออเออ
<laughs> อยู่ด้วยตลกสนุกสนาน
บอกเขาไหม เราแจ้งให้เขาทราบไหมว่าตอนที่เราจะเป็นนางเอกอ่ะเราเซ็นสัญญาเขาว่ายังไงบ้าง
ค่ะ เขาก็ทราบค่ะ
เขาดันไหมเขาแบบเชียร์ไหมเต็มที่
เขาก็วงการบันเทิง <laughs> เขาเข้ามาลองดูถ้าตัวอยากทำอะไรอย่างเงี้ยอยากลอง
เออ เออ <laughs> แต่เขาไม่เชียร์หรือสนับสนุนหนูไหมว่าเออทำเลยมันเป็นสิ่งที่เธอรักอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ เขาก็เขาเห็นว่าถ้าเราอยากทำก็ลองดูเพราะว่า
อืม
เรายังไม่เคยทำยังไม่เคยลองใช่ไหมคะแต่ถ้าถามว่าเขาก็อยากให้ร้องเพลงทำเพลงด้วยกันแล้วก็ถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่างานเข้ามาเยอะท่านนั้น
ครับ อ่า อืม เออแต่เขาว่างานคู่ติดต่อมาเยอะเขาดีใจไหมครับที่มีแฟนเป็นนางเอก
ใช่ใช่ทำงานเก่งมาก ค่ะ ดีใจหรือเปล่าต้องถามเขาถามหนูด้วย
ในความรู้สึกหนูว่าเขาดีใจไหมที่มีแฟนเป็นนางเอกแล้ว
<laughs>
<laughs>
ค่ะ หนูดีใจที่หนูก็ได้มา
อ่า
<laughs> หนูดีใจ
แล้วหลังจากนี้อะงานที่รับไว้อะครับเป็นงานคู่ที่เกี่ยวกับเรื่องพงเรื่องเพลงอะไรอย่างเงี้ยมันจะติดสัญญากับทางค่ายหรืออะไรไหมครับมัน
ค่ะ
จะต้องมี limit ไหมครับในการ
ก็ต้องดูเป็นตัวตัวงานค่ะว่าอันไหนติดหรือว่าเราจะรู้แล้วว่าเออตัวนี้เราติดนะอ่ะตัวนี้เราทำได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ ตั้งแต่เปิดตัวคบกันมาก็เหมือนงานคู่ติดต่อมาเยอะมีคนเชียร์ให้ทำคลิปด้วยกันเยอะมากเลยเป็นยังไงบ้างครับเก๋ไก๋
ค่ะ ใช่ ก็มีไลฟ์คู่อะไรเงี้ยไลฟ์คู่ไปแล้วแล้วก็
อืม
อื่นๆนะคะต้องถามผู้จัดการค่ะว่าแบบมีอะไรจะให้ดูให้ชมแต่ว่าตอนนี้ก็ หลักๆคือเราเข้าวงการมาก็ ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง <laughs> ใช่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 
ทำตัวยังไง แล้วกลัวเรากลัวไหมว่าหลังจากนี้เขาจะนอยไหมเพราะว่าเรางานต้องเยอะขึ้นแล้วแหละเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีเว
เขาก็งานเยอะเขาก็งานเยอะเหมือนกัน
เราจะมีเวลาเจอกันบ่อยไหมมากขึ้นไหมครับทั้งคู่
ค่ะ ก็เจอกันบ้างไม่บ่อยก็ดีค่ะบ่อยก็ได้ไม่บ่อยก็ดีก็ภาพรวมอะค่ะพี่แบบว่า
ทำไมอ่ะ <laughs> มันวุ่นวายเหรอเวลาเจอกันนะ
คะ คือถ้าไม่เจอกันน่ะมันก็คิดถึงกันได้อะไรอย่างเงี้ยแต่
เออ
เออต้องคิดถึงมีไว้เอาไว้คิดถึง แบ่งเวลาไว้คิดถึงกันบ้าง
เออแต่เวลาเจอกันชอบไลฟ์แล้วชอบมีการ shot feel กันเกิดขึ้น เรากับเขาใครส่วนมาก shot feel กัน
ค่ะก็พากันช็อตมาก็ช็อตกลับอะค่ะพี่
เออ
ช็อตมาช็อตกลับไม่โกง
ก็คือ เหมือนน่าจะเราน่าจะคุยเล่นเป็นเหมือนเป็นมุกเป็นอะไรเพราะว่าบางทีแบบถ้าแบบ
อ่า
คุยกันเรื่อยๆเรียบๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่มีเขาเรียกว่าเมโลดี้ไม่ใช่เป็นแบบ mood เหรอคะ
อ่า
<laughs> น้องยังไม่ชินน้องยังไม่ชินน้องยังไม่ชิน
มองบวกมาก
ไม่มีใครห้ามใครเลยใช่ไหมตอนอยู่ด้วยกันแล้วพากันหลุดโลกกันทั้งสองคนเลย
ค่ะ ก็พยายามห้ามแล้วแต่มันห้ามไม่ได้
ได้ เราคิดว่าเราเข้ากันได้ดีไหมครับเพราะว่าแต่ละคนมัน character ต่างกันหนู alert เขาเป็นคนพูดง่ายๆบ้าๆบอๆจากที่ออกสื่อแบบว่าก้านโล่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นคนน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเออคิดว่าเราเข้ากันได้ดีปะ
ค่ะ ใช่ใช่ เรา เราเข้ากันได้ดีไหม
โดนไหมนะกูจะโดน
ก็ enjoy ค่ะ enjoy กับความสัมพันธ์นี้ค่ะก็ถ้ามันจะเป็นยังไงก็เป็นเรื่องของ
อ่า
ในอนาคตเป็นเรื่องของอดีตได้ไหมไม่ใช่
ไม่ได้ค่ะ
อนาคต
เอาเป็นเรื่องของอนาคตไปค่ะ
เออ เพราะอดีตเขาเคยจีบเราใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
เขาบอกเขาเคยจีบเราครั้งหนึ่งแล้วจีบไม่ติด
ใช่ค่ะก็คือ ก็มีจีบคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
เออแล้วเขาได้พาไปรู้จักกับญาติเขาไหมอย่างน้อง
ม จะ
เจอเคยเจอค่ะเคยเจอใช่เคยเจอ
อาเธอร์เอยตัวเงินตัวทองอะไรอย่างเงี้ย เออ
อันนั้นญาติเหรอคะ
เคยเจอไหมเคยเจอสัตว์ที่เขาเลี้ยงไว้ไหม
หนูเจอสัตว์อะไรแปลกๆบ้างลูก
ก็มี เขาจับตุ๊กแกจับตุ๊กแกมาให้หนูแล้วหนูก็แบบ
เออ
มาทำอะไรมาสวัสดีตอนเช้าหรอหรือว่าไง
คือเขาบอกว่าลองให้ตุ๊กแกแตะที่ตัวแตะที่หน้าไหมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้พูดได้ไหมคะ
เออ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  ได้พูดไปแล้วค่ะพูดไปแล้วค่ะ
<laughs> เขาจะดูไม่ดีหรือเปล่าคะ <laughs> ไม่แล้วหนูก็แบบก็แม่พี่แม่ของพี่แน็กค่ะก็อยู่ด้วยแล้วหนูก็แม่ไม่เอาหนูไม่เล่นไม่เล่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เรากลัวบ้างไหมอ่ะกลัว
เพราะหนูกลัวกลัวค่ะ ไม่กลัวได้ไงคะพี่เขาจะเอาเท้าตุ๊กแกเขาบอกว่ามันเท้ามันหนึบมากไม่งั้นมันจะเกาะกำแพงได้ไงลองมาเขาเหมือนแกล้งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ่าพอเขาแกล้งอย่างนี้มาเรารู้สึกยังไงกับมุกนี้ของเขา
หนูก็คิดว่าทั้งซอยหรือทั้งน่าจะต้องได้ยินว่าแบบ เพราะว่าเราเป็นคนมีเสียงไงคะ
เออ
เราก็ใช้เสียงในการร้องเพลงแล้วต้องวอร์ม
เออ
อืม
ต่อไปเราจะตั้งรับกับสัตว์ที่มันอาจจะ up level กว่าตุ๊กแก
ไม่ตั้งรับค่ะอย่า
ไม่ตั้ง
เราบอกเขาไหมครับ
แกล้งอย่าแกล้งกัน
เราแจ้งเขาให้ทราบไหมว่า
เราบอกเขาไหม
เออว่าแบบเออเราไม่แล้ว
ไม่ต้องพาเพื่อน
เขาก็รู้แล้วแหละหลังจากที่เหตุการณ์นั้นค่ะ
นะ อ่า
ใช่
อืม
มีบอกเขาไหมว่าสัตว์ชนิดไหนว่าห้ามมายุ่งกับเราเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้าเกิดว่ามองดูเราไม่ได้แบบว่าแบบไม่ชอบไม่อะไรแต่ถ้าจะเอามาแกล้งอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกกลัวที่แบบว่าเดี๋ยวเผื่อเขากัดหรืออะไรอย่างเงี้ย <laughs> คนนะ ไม่ใช่ superwoman จะรักษาแผลได้
เรางอนเขาบ่อยไหมเวลาเขาแบบว่าบางทีอาจจะแกล้งเราอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็ คือหนูคิดว่า แกล้งๆกันก็น่ารักสนุกค่ะถามว่างอนไหมก็ พี่อย่าแกล้งบ่อยละกัน <laughs> ก็อยาก
เขาฟุ้งฟิ้งกับเราไหมครับ
มีบ้างค่ะเขาก็จะแบบ
อืม
มีฟุ้งฟิ้งแต่ว่าน้อยค่ะน้อย
<laughs> ส่วนใหญ่พี่เขาเป็นยังไงพี่เดี๋ยวพี่เขาเป็นยังไง
ส่วนมากอะค่ะ
คุณว่าเห็นไหม
เออ ส่วนมากเขาก็จะอะไรเตรียมของนู่นนี่นั่นแล้วก็ไปตกปลา
อันนี้คือทำคอนเทนต์หรือเปล่าหมายถึงว่าเขาเตรียมของเพื่อทำคอนเทนต์อะไรอย่างงี้เปล่า
ตกปลาตกกุ้ง ค่ะ เหมือนเขาน่าจะ หนูไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่อะแต่เขาก็แบบว่า ไม่นอนอะตอนนั้นอะคือเขาไม่นอนจริงๆอะคือแบบ
เขาหนูแต่ว่าหนูรับไลฟ์สไตล์เขาได้ใช่ไหมในสิ่งที่เขาเป็นแบบนี้นะตอนนี้
ตอนนี้อะค่ะหนูว่าก็แปลกดีค่ะก็ เป็นคนพิเศษแปลก
อืมไม่งั้นพี่ถามแล้วกันเราชอบลุคแบบไหนลุคที่เป็นอยู่นะวันนี้ที่เขารับงานหรือลุคที่ก่อนที่เขาไม่รับงานเลย
ๆค่ะ เป็นแบบไหนก็ได้ค่ะเป็นแบบที่เขามีความสุขค่ะ
คือยังไงหนูก็รักเหรอ
ถ้าเรา <laughs> เฮ้ยคือถ้าเขาเป็นแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นลุคไหนอะไรเงี้ยเราก็ชอบอะ
เอา อ่า แต่พอตอนนี้เขากลับมาหล่อเฟี้ยวคนกรี๊ดสาวกรี๊ดเรารู้สึกยังไง
ห่วงไหม
ไม่ห่วงค่ะ
แต่เราเลิกรักนะ
หล่อเหรอเลือกรักอะ
เออสายตาเราดูมีเออจับเราห่วงเขา
ชอบ
ห่วงปะห่วงปะ
ห่วงมะกับลุคที่เขาถอดเสื้อถ่าย
ค่ะ
เออลุก
ผลิตภัณฑ์กับ
ร้อนเงินของเขา
เออลุคร้อนเงินน่ะ
เออ
ใส่บ้างเสื้อ
อ่า อาจจะอย่างเงี้ยแสดงว่าห่วงนิดหน่อย
ค่ะก็แบบของดีอย่าไปโชว์เยอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เอ้ย
ไม่แบ่งปันเหรอไม่แบ่งปันเหรอ
อะไร
เอาเรามีพิรุธค่ะ
ไม่เขา
อะไรเหรอ
นางบอกว่าได้ ไม่ห่วงก็ได้ใช่ปะ
เออ
ห่วงก็ได้ค่ะ
ไม่
ไม่ทันแล้วค่ะ จริงๆเรากดดันไหมพอคนจับตามองคู่เราด้วยความที่คนหนึงก็ดังฝั่งหนึ่งเราก็ดังในยูทูบเบอร์อย่างเงี้ยมันกดดันมาพอคนจับตามองมีทั้งการเปรียบเทียบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืมกดดันไหมคะคือ ไม่ค่อยได้คิดถึงเรื่องนั้นนะคือควรจะคิดทำงานแบบว่าที่เป็นสร้างสรรค์แล้วก็สนุกแล้วก็อะไรที่ทำให้คนดูมีความสุขคือ
แต่เหมือนพอเรา
โฟกัสตรงนั้นมากกว่า
แต่เหมือนพอเราเปิดตัวคบกันคนก็เชียร์แบบ
มีข่าวมีอะไรใช่
ค่อนข้างฮือ
อ่า
ใช่ใช่ก็เห็น
ฮามันก็มีอาจจะมีการไปเปรียบเทียบกับอีกคู่
อ๋อ
กับเออ
หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเรา
อ๋อปกติค่ะมีการเปรียบเทียบเป็นเรื่องปกติทำให้
เออ
เราจะได้ push ตัวเองว่าแบบ
อ่า
เออ ออกมาทำอะไรที่มัน
มันเลยทำให้ดูเหมือนเป็นการ ตีกันไปตีกันมาระหว่างแฟนคลับเขากับแฟนคลับเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตรงนี้เราอยากจะแจ้งให้ทราบยังไงบ้าง
อยากแจ้งให้ทราบ
แจ้งให้ทราบ
แจ้ง
กับคนบางคนที่รู้สึกว่ายังไม่ move on กับเรื่องที่แบบว่า
ก็ คนดูก็อยากแจ้งคนดู enjoy ค่ะก็ enjoy คือสนุกสนานแบบว่าพอประมาณแบบว่าดูเพื่อความสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่หนูไม่ได้นอนกับสิ่งที่เขาโยงแล้วเปรียบเทียบใช่ไหมครับ
เออ
นอยใช่ไหมคะไม่ไม่ค่ะ
แสดงว่าเราก็ มีความสุขในความรักครั้งใหม่เนอะ
happy
ฮิปปี้ happy กินข้าวอร่อยค่ะ
เออ
ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
อ่ะแค่นี้ใช่ไหมคะ เย้
มันตื่นเต้นหรอมันตื่นเต้นเหรอ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ตื่นเต้นเหรอแก